ไม่คนเหนื่อยเลยเพื่อน
ช้าจังวะ ป๊ะไปโรงเรียน อ่ะฮะแน่จะเล่นกูเหรอไม่ได้เด็กกูหรอกเจอโถส้วมอภิฆาตไป
หนีทำไมมึงมาเฮ็ดหยัง
รอกูได้เดี๋ยว รอกู
เฮ้ยนั่นอะไรนะ อันแน่มึงสิเฮ็ดหยังหมู่กูนะ อืมระเบิดความเงียน
มึงจะพาพวกกูไปไหน
เออ นั่นแหละ
เฮ้ยนั่นแก
ขาย
อ้าวซูเปอร์ออฟ
นี่ภารกิจปากฮ่า
แตกหนึ่งครับ
สวยพี่สวย
อืมปืนกูอยู่ไหนวะ
ชิบหายของแท้
ของแท้
วะเดี๋ยวฟู
กินปากไม่ใช่เรื่องตลก
เฮ้ยลบ โอ้ยเชี่ยกูนึกว่ากูนึกว่าความจริงที่แท้กูฝันไปแล้วใครมาเรียกกูวะ มาทำอะไรอ่ะฟู
ปะไปเลยโรงเรียน
ได้สิ
อื้อหือมึงแปรงฟันบ้างไหมเนี่ยไอ้
เอ้ยกูคิดว่าพวกเรามาวิ่งแข่งกันไหมวะ
ได้โอเค ทำไมมึงมาช้าจังวะ
กูขี้เกียจวิ่ง
ว้าวนั่นเกย์
เฮ้ยมึงจะไปไหน
ว้าว ขอบคุณที่ช่วย ได้เวลาหมาหมู่
เย่ชนะแล้ว
เฮ้ย มึงดูนี่
เฮ้ยนั่นพี่โต
นี่เครื่องบินมาแล้วรีบขึ้นเร็ว
กูจะขึ้นหัว
มันขึ้นหัวเลยเว้ย
เราจะไปไหน
กูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแต่คนนำทางละ
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ถามพี่โตเอ้ยกูเจอเกย์ เฮ้ยนั่นเกย์แป๊บกูจะ
เฮ้ยตกแล้ว
เฮ้ยแก
อาบาตากา เอ้ยอย่าจนกูเออ
เฮ้ยมันเป็นไรเปล่าวะ
เฮ้ย ใครทำกู
อ้าวดื่ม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 ไปแล้วจู
มึงหันตูดมึงมานี่ พวกมึงหนีเดี๋ยวกูเอง
ไปไอ้เพื่อนหมาไป เฮ้ยพวกเรารอดเหรอวะ
มึงเจอคิริโตะดาบคู่กูหน่อย ตูดกู มึงเจอปืนกู เอ้ยตูดกูเจ็บตูด เอ้า โอเคแค่ตัวเดียวเองสู้ได้อยู่
ใครไม่กันมา
โอ้ชิบหายชิบหายแล้วมันมาหลายตัว
หำขนาดยักษ์ ปับปับปับ
เฮ้ยนั่นเครื่องบินเกย์ มันจะพากูไปไหนวะ เฮ้ยนั่นเกย์ เออว่าแต่มันเป็นใครวะ
Six hours later.
เฮ้ยนั่นมันราชาเกลบเร็วเฮ้ยเพื่อนกู
มึงเจอหำพิฆาตกูหน่อย มันหายไปไหนวะ
เฮ้ยมันพาพวกเรามาที่ไหนเนี่ย
โอ้ยเพื่อนกูเย็ดแม่ลูกแม่แม่ เฮ้ยนั่นแกเดี๋ยวกูเองไป เอเคกู แตกหนึ่งมึงเอาปากกาไป
โอ้กูได้ปากกาแล้ว โอ้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเกย์
เฮ้ยนั่นปากกาใครวะ อู้ปากกาปากกาไอเกแน่เลย
ดูเดี๋ยวกูจะเปิดเกมให้ดู
ว้าวนั่นมันสุดยอดโคตรเลย
เฮ้ยมันมาไงวะ
มันหาสู้กูมาเพิ่มแล้ว มาโอ้ย ใครตกวะ
มึงเจอวิชา ยู โอ เค กูหน่อย ไอ้ซุปเปอร์ปืนมึงตาย ตายซะมึงอ่ะ เฮ้ยโทรเรียกเฮลิคอปเตอร์มาดีกว่าโอ้นี่ไงเฮลิคอปเตอร์มาแล้วพากูไปที โอ้ยเฮียแม่งเพื่อนกูก็หายไปไหนวะเออเดี๋ยวกูไปหาราชาเกย์ดีกว่าไอ้เฮีย ราชาเกย์มันจะฆ่ากูไหมวะ เฮ้ยเหมือนกูเห็นอะไรลางๆอ่ะสีม่วงๆอ่ะเหมือนเกย์เลยเออไม่ใช่หรอกวะ เฮ้ยเชี่ย อะไรวะ ก้อนเมฆเป็นรูปหำว้าว Amazing มากๆเอ้ยเหี้ยเชี่ยอะไรวะมันคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาหากูอ้า คือ
เฮ้ยนั่นมันอะไร เออ เออ อืมโดนกูแน่ แม่งเอ้ยมาอีกแล้ว กูอยู่สักที มึงโดนกูเกะตูดแน่ พันตูดมึงมานี่
เฮ้ยนั่นเครื่องบินแก เอ้ยนี่พวกเราจะไปไหนเนี่ย ไม่เป็นไรกูบินเอง
นี่พวกมันจะไปไหนเนี่ย
เฮ้ยมาถึงแล้วเชี่ยไม่ค่อยโดนเลย เฮ้ยเชี่ยรัดแก ตายซะตาย เฮ้ยเชี่ยใครจับกูมาวะเอ้ยเอ้ยแกเป็นใคร จับฉันมาทำไม
ฆ่าเพื่อนแกซะ
เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยเลยดิ เฮ้ยเชี่ยมึงทำแบบนี้ได้ไงมึงโดนกู
ไอ้เหี้ย หวัดดีสหายเก่า เฮ้ยเพื่อนกู ฆ่าไปก่อนแล้ว
หนีไป เฮ้ยมึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก ฮ่าตายหมดละ ฮึมมึงโดนกู
เออแม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาเยอะมึงตายก่อน ตายไปเลยมึงอะ เฮ้ยเหี้ยแม่งหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงโดน มึงโดน มึงโดน อื้อเหี้ยมันโคตรเหมือนเลยเหี้ยไม่น่าใช่เลย พี่ตากูละ ไอ้เชี่ยกูแพ้อีกแล้วไอ้สัตว์แม่งเป็นไก่
เฮ้ยเฮียมึงมายังเนี่ย
กูกลับมาแล้ว เออ
ห้อมน้อย
เฮ้ย